มาพบเจอกันในครัวจ้ะ ทำห่อหมกวันนี้ เนื้อปลาบดละเอียดก็จะมีหัวกะทิ พริกแกง ใบมะกรูดซอย กะปิ ชูรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มีไข่ แล้วก็แป้งข้าวโพดจ้ะ อันนี้ใบตองใบไม้เราเตรียมไว้เรียบร้อย มาดูการทำเลยจ้า เราก็จะใส่พริกแกงลงไปจ้ะ กินเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็กะปิจ้ะ เราก็จะใส่ไข่ไปสองฟอง ใส่หัวกะทิ คลุกเคล้าให้เครื่องแกงกับไข่แล้วก็กะปิเข้ากันดีก่อนจ้า หลังจากเราตีพริกแกงเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่อันนี้แป้งข้าวโพดที่เราละลายไว้กับหัวกะทิอะนะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะเอามาละลาย ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่ ไม่เป็นไร ใส่เพื่อจะให้มันไม่คืนตัวแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ แล้วเราก็จะตามด้วยชูรส 1 ช้อน ใส่น้อยๆ ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องชิม ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาล 2 ช้อน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอย แล้วก็เราจะใส่น้ำปลา ใส่มากไม่ได้นะคะ ใส่เพื่อจะชิมก่อนว่า เอาไปนึ่งลองดูก่อน ใส่น้อยๆ ไปก่อน 2 ช้อนจ้ะ ตามด้วยหัวกะทิ หัวกะทินี่เราจะบีบเอาแต่หัวเลยจ้ะ คลุกเคล้ากันก่อนจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดี ให้เครื่องปรุงอะจ้ะ น้ำตาล ชูรส น้ำปลา อะไรให้เข้าๆ กันให้ดีก่อน เสร็จแล้วก็เราก็ค่อยเอาไปนึ่งชิมดูก่อนว่ารสชาติมันถูกใจหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกใจเราก็เติมได้ สิ่งที่เราจืดเกลือ จืดชูรส จืดน้ำตาล จืดน้ำปลาอะไร เราก็พยายามที่จะให้ได้ในทุกรสชาติ ถูกปากถูกคอจ้ะ นี่น้ำหัวกะทิเราก็จะเติมเรื่อยนะ บีบเอาแต่หัวเลยค่ะนี่ มะพร้าวสามลูก ปลาประมาณ 1 กิโล เนื้อปลาประมาณ 1 กิโลนะคะ สูตรนี้ทำ หอมมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งลองดูก่อนสักห่อเพื่อจะชิมรสชาติ เราจะไม่ห่อก่อนห่อไปชิมห่อไปนึ่งชิมดูก่อนรสชาติห่อไปนึ่งชิมห่อเดียว แล้วเราก็ถ้ามันจืดจืดเลยเราก็จะได้เถิมทีหลังก่อนที่เราจะห่อทีเดียวนะคะ เมื่อเราควนได้ทีแล้วเราก็จะไปเอาไปลองห่อไปชิมลองดูว่ารสชาติมัน จืดอะไรบ้างนะลองชิมดูนี่ก็คือใบตองที่เราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จะวางแบบนี้ จะวางง่ายก็ได้วางฟ้ำก็ได้ก็สุดแล้วแต่ชอบอันนี้ นี่เอาลองก่อนสักอ้อ ไปนึ่งลองดูว่า จืดอะไรบ้าง จะได้ชิม ทำกินเองจ้ะทำกินเอง ไม่ได้ทำค่ายนะคะ ลองทำกินเอง เราเอาไปนึ่งชิมดูก่อนจ้ะ ห่อนี้หลังจากที่เราเอาไปนึ่งลองดูเพื่อที่จะมาชิมรสชาติ ว่าโอเคเลยยัง ลอง ชิมลองดูจ้ะ โอเค รสชาตินี้ได้แล้วเราก็ห่อเลยจ้ะ